วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้พวกเราก็มาเข้าวัดทำบุญทำกุศล แล้วก็มีเวลาที่จะ ประพฤติปฏิบัติ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ โดยความคาดหวังของพวกเราก็คือหวัง อยู่ในคุณเบื้องสูง คุณเบื้องสูงในที่นี้ก็คือหวังปรารถนาความสงบทางจิตใจ หวังปรารถนาความ รู้ ความรู้ปัญญาความรู้ให้ได้เพิ่มพูนขึ้นมา หรือแม้แต่หวังที่จะแผ้วถางกิเลสให้ลดน้อยลงไป เพราะว่าพวกเราเมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า กิเลสต่างๆทั้งหลาย ความโลภความโกรธความหลงต่างๆทั้งหลาย ไม่ใช่สิ่งที่ เราจะปรารถนา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะ พอกพูนหรือว่าเพิ่มพูน เอาไว้ในจิตในใจ ถ้าเราฟังพระท่านบอกว่า กิเลสความโลภความโกรธความหลงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี บางครั้งก็อาจจะมีความรู้สึกนึกคิดเถียงขึ้นในจิตใจว่า ถ้าเกิดว่ากิเลสความโลภมันไม่ดีอย่างนี้ แล้วเราจะ มีการทำมาหากินไปเพื่ออะไร หรือว่าความโกรธมันไม่ดีอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่า เขาประทุษร้ายเขาดุด่าว่ากล่าวเรา เราจะโต้ตอบเขายังไง ความหลงไม่ดีหลงไปในกอง กองสังขารทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ดี แล้วเราจะอยู่ ในโลกนี้เราจะใช้อะไร คำถามทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะบอกได้โดยคำพูดของบุคคลอื่น เพียงแต่ตัวเรานี่แหละจะสามารถบอกได้ด้วย การวินิจฉัยของตัวเราเอง พระท่านจะบอกว่า ความโลภความโกรธความหลงไม่ดียังไง ถ้าเราไม่ได้ พินิจพิจารณาด้วยตัวของเราเอง เราก็มองไม่เห็น แต่ถ้าเราพิจารณาไป ในบุคคลที่แวดล้อมบุคคลรอบตัวเรา ญาติสนิทมิตรสหาย <coughs> แล้วเราก็พิจารณาไปว่าทำไมนะบุคคลนี้ จึงได้รับ ทุกข์ได้รับโทษ ในการดำเนินชีวิตนะตกหลุมตกบ่อ นะหมายความว่าทำไมเขาชีวิตเขา ไม่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในชีวิตเป็นเพราะอะไร พิจารณาไปแล้วขมวดลงมาแล้วมันก็อยู่ที่นี้แหละ กิเลสความโลภความโกรธความหลงในจิตใจของแต่ละคน บางคนทำผิดผิดศีลผิดธรรม ไปกินเหล้าเมายาเยอะต่างๆ ธุรกิจ กำลังเจริญก้าวหน้าด้วยดี ขายของกำลังเจริญก้าวหน้าด้วยดี ขายของได้สตุ้งสตังมากมายนะ แต่ว่าบางทีบางครั้งก็ ขายไปกินเหล้าไป ขายไปกินเบียร์ไป ถ้าขายไปแล้วก็นะพูดจาสนุกสนานเฮฮา เพื่อที่จะให้ลูกค้ามีความสุขอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มีจิตใจที่ดีอยู่นะแต่ว่าคนก็ลืมมองว่า สิทธิมนุษยชนสิทธิของตัวเองสามารถขายไปกินเหล้าไปขายไปกินเบียร์ไปก็ได้ แต่นะท่านผู้รู้นะหรือว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะก็จะมี สายตาที่ละเอียดมากไปกว่านั้น สายตาที่ละเอียดไปกว่านั้นก็คือว่าเห็นว่า ความผิดพลาดนั้นน่ะ มาจากสติสัมปชัญญะที่พร่องไป ถ้ามีสติปัญญาสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ดี ปัญหาเรื่องการบริหารจัดการ ก็ไม่เกิดขึ้น และทำไมถึงสติสัมปชัญญะสติปัญญา ถึงพร่องไปนะ เพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่จะมาแผ้วถางให้สติปัญญาพร่องไปก็คือ คือการที่ไปดื่มกินสุรา ดื่มกินสุราในเวลานอกการงานก็ส่วนหนึ่ง ดื่มกินสุราในขณะทำงานก็ยิ่ง อีกส่วนหนึ่ง สติปัญญาของเราก็ น้อยลงไปด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราก็ไปเป็นตัวอย่างให้กับ เยาวชนอีก เรือนหมื่นเรือนแสน ว่าโอ้การกินสุราการกินเบียร์กินสุราอย่างนี้ มันให้ความสุขแต่จริงๆแล้ว ถ้าเกิดมองลึกลงไปมันให้ความทุกข์ เพราะว่าเมื่อ สติปัญญามันพร่องไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีเวลาที่จะมา ตรวจดูมาตรวจดูพิจารณาอะไรต่างๆเชื่อว่าพวกเราที่นั่งอยู่บนศาลานี้ หลายคนหลายท่านก็เป็นผู้ประกอบการ หลายคนหลายท่านก็เป็น เจ้าของธุรกิจหรือว่าทำการงานอะไรต่างๆใหญ่โต เราก็มีความรับผิดชอบ มีหน้าที่มีความ รับผิดชอบ ในการงานของเรา แล้วเราก็คงจะเห็นได้ว่าตัวเราอย่างตัวเราเอง จะทำงานประสบความสำเร็จในชีวิตเราต้องมีความ ขยันหมั่นเพียรหรือว่ามีตาที่ละเอียดที่จะมองข้อบกพร่องของตัวเราข้อบกพร่องของคนอื่นข้อบกพร่องขององค์กร กี่มากน้อย ดังนั้นเมื่อ เราเห็นคนนั้นคนนี้ทำงานแล้ว ทำงานขายของไปกินเหล้าไปขายขายของไปกินเบียร์ไปต่างๆ ก็จะนะทำนายได้เลยว่า ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะทำนายได้เลยว่า ระบบของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรระบบก็จะต้องมี ปัญหาอย่างแน่นอนอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของทางโลก ในทางธรรมนะก็เหมือนกันนะผู้ปฏิบัติธรรม จะว่าไม่ว่าพระหรือว่าโยม ผู้ปฏิบัติธรรมก็จะมี สายตาที่ละเอียดกว่าผู้ที่ไม่ได้ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม สายตาที่ละเอียดนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นสายตาที่จะเอาไว้จับผิดใคร แต่เราก็จะมักจะมองเห็นในข้อบกพร่องต่างๆไอ้สายตาที่ละเอียดมันก็เกิดขึ้นจากอุปนิสัยที่ ละเอียดถี่ถ้วน อย่างเช่นญาติโยมมาที่วัดก็จะเห็นว่าเออวัดนี้นะมีความ เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยส่วนมากมีความสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยส่วนมาก หรือว่าอย่าว่าแต่ที่วัดนี้เลยนะวัดครูบาอาจารย์อื่นๆนะก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน แล้วก็ในหลายๆวัดก็มีความเป็นระเบียบมากกว่าที่นี่ด้วยซ้ำมีความสะอาดสะอ้าน มากกว่าที่นี่ด้วยซ้ำ นี่เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า ท่านใช้ งานภายนอกเนี่ยขัดเกลางานภายใน ทั้งพระทั้งโยมที่อยู่ที่วัดเป็นผู้ที่มีความละเอียดถี่ถ้วนมีสายตาที่ละเอียด บางครั้งสิ่งนี้ วางผิดที่ผิดทางไป ท่านก็เห็นแล้วก็นะหยิบจับนะ ปัดกวาดเช็ดถูให้มันเข้าที่เข้าทาง มี ธรรมะนะเป็นข้อคิดนะในสมัย สมัยก่อนสมัยที่ หลวงปู่ชายังมีชีวิตอยู่นะมีพระรูปหนึ่ง ไปฟ้องนะหลวงปู่ว่า พระอีกรูปหนึ่งก็ ทำไมถึงฉันน้ำปานะแล้วทำไมถึงไม่เก็บกระติกวางไว้อย่างนี้ หลวงปู่ชาก็บอกว่าอืมท่านคิดดูให้ดีสักก่อนที่ท่านคิดที่ท่านพูดเนี่ยมันถูกหรือเปล่า ผมพูดถูกครับเนี่ยเขาไม่ยอมเก็บ เนี่ยหลวงปู่ชาก็บอกว่ามันไม่ใช่เขาไม่เก็บมั่งนะท่านไม่เก็บเอง ไม่เก็บเองละมั่ง คำพูดเนี้ย ถ้าเกิดว่าคนมอง ในทางโลกก็คงจะมองว่าเนี่ยหลวงหลวงปู่หรือว่าครูบาอาจารย์ไม่ให้ความยุติธรรม เพราะว่า คนที่จะต้องถูกลงโทษก็คือคนที่ ไม่ได้เก็บกระติกนะแต่จริงๆแล้วนะไม่ใช่นะท่านนะมองด้วยความยุติธรรม มองด้วยความยุติธรรมก็คือว่ามองเพื่อสอนบุคคลที่สองนะคนที่มาฟ้องนั่นแหละ คนอื่นเขาไม่เก็บก็ไม่เป็นไรคนอื่นเขาไม่เก็บเราก็เก็บ เราเก็บเราเห็นเราก็เก็บ ขึ้นชื่อว่านะงานในทางธรรมงานในทางธรรมะแล้วจะไปเอาผิดเอาถูกแบบทางโลกว่าคนนี้วางคนนี้ต้องเก็บอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป งานทางธรรมคือใครวางเอาไว้ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าเราเก็บถ้าจะมองว่าเป็นบุญเราก็คิดว่าอ่ะเราก็ได้บุญแต่ถ้าคิดว่าเอาเราไม่คาดหวังในบุญในกุศลเราก็คิดว่าเป็นข้อวัดก็คิดว่าการที่วางของสงฆ์เอาไว้ทิ้งไว้โดยที่ ไม่ดูแลอย่างนี้ก็จะเป็นอาบัติต้องเก็บอันนี้ก็ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดว่าสูงสุดไปกว่านั้นก็คือมองไป ในมุมการ ประพฤติในมุมการปฏิบัติธรรมคือมองน้อมเข้ามาสู่จิตใจเรา ก็ต้องพิจารณาว่าถ้าเราไปฟ้องครูบาอาจารย์หรือว่าเราไปตำหนิติโทษเขามันก็ผิด เราไปตำหนิติโทษเขาความโกรธเป็นกิเลสความโลภความโกรธความหลงเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม ถ้าเราไปตำหนิติโทษเขาเราโกรธเราก็ผิด เรายิ่งไปฟ้องครูบาอาจารย์มันยิ่งออกมาเป็น จากมโนกรรมความคิดนะก็ออกมาเป็น วจีกรรมเป็นกายกรรมก็ยิ่งผิดใหญ่เลย ยิ่งถ้าครูบาอาจารย์ หลงเชื่อเราหูเบาหลงเชื่อเรา ก็ยิ่งเป็นกายกรรมที่ไปยุแยงให้ครูบาอาจารย์เหมือนไปยืมมือครูบาอาจารย์ ไปลงโทษ เพื่อนอีกนะอันนี้เนี่ยที่นำมาพูดนำมานำเสนอญาติโยมก็เพราะว่า อยากจะให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรม ยิ่งเมื่อเราปฏิบัติเพิ่มพูนสูงขึ้นไปเนี่ย เราจะยิ่งมองเข้ามาสู่ตัวเราเอง แล้วก็การปฏิบัติธรรมยิ่งเราปฏิบัติเพิ่มพูนสูงขึ้นไปเนี่ยเราจะยิ่งปล่อยวางบุคคลอื่นสิ่งรอบข้างบุคคลอื่น แล้วก็ปฏิบัติธรรมยิ่งปฏิบัติเพิ่มพูนขึ้นไป ก็จะยิ่งเกิดความเบาเกิดความสบาย เรียกว่านะคนที่ปฏิบัติธรรมก็เป็นคนที่สุขง่ายทุกข์ยากแต่ถ้าคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมก็เป็นคนที่ ทุกข์ง่ายสุขยากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ทุกข์แม้ว่าเจอคนที่พูดถูกพูดในสิ่งที่ถูกต้องก็ทุกข์นะพูดในสิ่งที่ถูกต้องก็ทุกข์เช่นเขาเขามาบอกดีๆต่างๆเนี่ยก็ทุกข์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมก็จะ สุขง่าย ทุกข์ยาก คนมาบอกเราเราก็รับฟังถึงสิ่งที่เขาบอกอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่จริงเราก็ไม่เป็นไรเราก็ปล่อยวางเราก็รับฟังเข้าใจว่าเป็นสิ่ง ที่เป็นธรรมดาของโลกไม่ค่อยเอาอะไรมาหัวเสียนะคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่เฉยๆรู้แค่ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ก็มีความสุข คนปฏิบัติธรรมเมื่อจิตสงบ หลังจากรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก กำหนดที่จิต ปล่อยวางสิ่งที่ จิตมันไปยึดไปถือไปมีความอุปทานมั่นหมายแค่นี้ก็ยิ่งก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มพูนไปอีก คราวนี้ก็มีการเปรียบเทียบกันแล้วนะเหมือนคนเปรียบเทียบ ของต่างๆที่มีค่า พลอยชนิดนี้เป็นพลอยเนื้ออ่อนมีค่าน้อยพลอยชนิดนี้เป็นพลอยเนื้อแข็งมีค่าเยอะ เพชรชนิดนี้มีค่ามีราคามากกว่าพลอยเพชรสีนี้มีค่าเท่านี้เพชรสีนี้มีค่าสูงขึ้นไปเท่านี้ เรายังเปรียบเทียบได้ฉันใดก็ฉันนั้นคนพอน้อมเข้ามาสู่ในจิตในใจมองไปสู่ในจิตในใจเราแล้ว เราก็เห็นได้ว่า ความสุขนะในทางโลกนั้น ความสุขจากการที่นะได้สิ่งของ ความสุขจากการที่ได้ของชอบใจ อาหารชอบใจ ความสุขจากการที่คนอื่นสรรเสริญเรา คนอื่นตามใจเรา คุณพ่อคุณแม่ตามใจเรา หรือเพื่อนๆ กด กดไลค์ กด Subscribe กดไลค์เรา มันก็เป็นความสุขในโลกอยู่ แต่เมื่อปฏิบัติธรรมแล้ว เรามากำหนดรู้นะ ลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่กับตัวเอง ความสุขนี้ก็เกิดจากนะความสงบที่ตัวเราเอง เหมือนเรานั่งอยู่ที่วัดนี้เนี่ย มันไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่ได้มีของอะไรต่างๆที่จะ มาให้เราชื่นชมอะไรมากมาย แต่เรามีความสุขที่เรากำหนดสติ อยู่ที่กายที่ใจของเรา กำหนดสติอยู่ที่กายที่ใจของเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ความสงบมันก็ค่อยๆเกิดขึ้น ความสงบนี้เราไปเปรียบเทียบ ก็เห็นว่ามันเป็นความสุขที่ ปราณีตกว่า ปราณีตกว่าความสุขตอนที่เราได้วัตถุสิ่งของได้เข้าของเงินทองอะไรเสียอีกนะ ความสุขบางทีเราไปฉลอง เราไปแต่งตัว สวยๆหล่อๆไปฉลองไปชนแก้วนะ อ่า มันก็อาจจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้ามองไปในจิตใจแล้วมัน มันมีความเคลื่อนไหว มันมีความทุกข์ที่แฝงอยู่เยอะซะมากกว่า เยอะมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าความสุขเหล่านั้นมันเป็นความสุขที่ต้องอิงสิ่งอื่นอาศัย เรียกว่าเป็นอามิสสุข อ่า ต้องอาศัยสิ่งอื่น ต้องอาศัยข้าวของเงินทองจึงมีความสุข ต้องอาศัยนะเพื่อนให้สนุกสนานจึงมีความสุข ต้องอาศัยสุรา ต้องอาศัยเหล้าเบียร์จึงมีความสุข อาหารเหล้ายาปลาปิ้ง หรืออาศัยเงินทองจึงมีความสุข แล้วคนเรานะกว่าจะหาเงินทองมาได้นะมันสุขหรือทุกข์ กว่าจะหาเงินทองมาได้ก็ลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะ โดยเฉพาะในสมัยนี้ในยุคนี้เนี่ยกว่าจะหาเงินทองมาได้ โอ้ดูเหมือนว่าความสุขเนี่ยมันจะต้องซื้อมาด้วยเงินทอง ต้องแลกมาด้วยเงินทอง คิดอย่างนั้นก็หลงไปไกล บางครั้งอาจจะมีความคิดว่าเออเรามันเป็นคนที่เงินทองน้อยอ่าไม่ไม่มีไม่มีเงินทองที่จะไปซื้อความสุขเหมือนคนอื่นเขา เหมือนกับว่าความสุขมันต้องใช้เงินทองเป็นเป็นของแลกเปลี่ยน แต่ความจริงแล้วเรามองเพียงแค่ในส่วนส่วนหนึ่งของความเป็นจริงเท่านั้น เพราะว่าในความเป็นจริงมันยังมีความสุข ที่ไม่ต้องอาศัยเงินทองอีก เราลองมองไปในชีวิตเรา หลายหลายครั้งหลายคราวที่เรามีความสุขโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองเลย บางทีอยู่ในครอบครัวอยู่กับบุคคลอันเป็นที่รักหรือว่าคนที่ มีความปรารถนาดีต่อกันก็มีความสุขอันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินทองเลย แต่พอตอนโตไปเราอาจจะต้องคิดว่าเราจะต้องไปแสวงหาคนที่ให้ความรักเหล่านี้เพิ่มขึ้นอีกอีกหนึ่งคนสองคนสามคนแล้วเราจะได้มาเพื่อบุคคลอันเป็นที่รักนั้นก็ต้องเอาเงินทองไปแลกนะต้องเปย์เขาต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงดูปูเสื่อเขา อันเนี้ยมันก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างจะผิดเพราะว่าเนี่ยในเมื่อเราต้องการความสุขโดยที่ ไม่ต้องใช้เงินทองแต่ว่าเราเอาเงินทองไป <coughs> เป็นเครื่องเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนอย่างนั้นมันก็ไม่บังเกิดนะในสิ่งที่เป็นความรักความปรารถนาดีกันขึ้นมา ความสุขที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองอื่นๆอีกก็คือสุขที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองเกิดขึ้นจากความสงบของตัวเราเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติธรรม เช่นที่อย่างเช่นที่บอกว่ากำหนดรู้ สติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างนี้ เมื่อทำไปเรื่อยๆก็จะเกิดนะความสุขความสงบที่ละเอียดปราณีตกว่าแล้วเมื่อเราเอาความสงบนั้นมาพิจารณาถอดถอนกิเลสน้อยใหญ่นะความยึดมั่นความยึดถือ ในจิตใจของเรามันก็จะเกิดความปล่อยความวางความปล่อยความวางก็เป็นความสุขที่ละเอียดยิ่งละเอียดปราณีตไปอีก ท่านจึงกล่าวว่าความสุขมีทั้งกามสุข ฌานสุขแล้วก็วิมุตติสุข สุขจากกามสุขจากสมาธิสุขจากความ พ้นทุกข์ความปล่อยวาง สุขจากกามก็คือการได้เห็นรูปที่สวย ได้ยินเสียงที่เพราะได้กลิ่นที่หอม รูปเสียงกลิ่นรสผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์แล้วก็รวมลงมาสู่ที่จิตใจรูปรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆก็ได้ดั่งใจปรารถนามันก็เป็นความสุขกินอาหารกินอร่อยอร่อย ฟังเพลงเพราะเพราะเห็นรูปที่สวยงามเห็นตัวเราว่าหล่อว่าสวยหรือเห็นตัว บุคคลอื่นบุคคลอื่นว่าหล่อว่าสวย จะเป็นแฟนจะเป็นดาราต่างๆว่าหล่อว่าสวยอย่างนี้ก็เป็นกามเป็นกามสุขความสุขอยู่ในอายตนะต่างๆเหล่านี้เป็นกามสุข ไม่เหมือนกับความสุขจากความสงบที่เป็น ฌานสุขแล้วก็สูงสุดไปกว่านั้นก็คือนะวิมุตติสุข ความเป็นวิมุตติหลุดพ้นก็คือ หลุดพ้นจากความความยึดมั่นทั้งหลายทั้งปวง หรือว่านะหลุดพ้นจากนะสมมุติสมมุติบัญญัติทั้งหลายทั้งปวง ความยึดมั่นในสมมุติบัญญัตินั้นน่ะมันก็เป็นความยึดมั่นยึดถือเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ใช้สมมุตินั้นให้เป็นประโยชน์เพียงพอประมาณ เหมือนดังเช่นนะวันเนี่ยส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะอาตมาภาพเมื่อก่อนก็ไม่เคยได้คิดถึงเรื่องนี้นะแต่ว่ามีอยู่นะคราวหนึ่งนะ ไปวิเวกธุดงค์นะอยู่แถวแถวโคราชนะเป็นสำนักสาขาของวัดมาบจันทร์นะตรงนั้นนะเป็น อำเภอคอนบุรีนะที่เขื่อนมาบกราด ก็ได้เปิดธรรมะของครูบาอาจารย์ฟังนะมีหลวงตามหาบัวเป็นต้น สมัยก่อนนะวิทยุธรรมะของหลวงตามหาบัวก็เป็นที่แพร่หลายมากนะตอนนั้นก็มีแต่สื่อก็คือวิทยุธรรมะนะคนยังใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยน้อยใช้ YouTube ใช้แอปพลิเคชันต่างๆน้อย ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้แหละนะ สถานีวิทยุของหลวงตามหาบัวก็เปิดธรรมะหลวงตามหาบัวท่านเทศ เราจำได้ว่าท่านเทศเรื่องปีใหม่นั่นแหละ ท่านก็บอกว่า คนเราชาวพุทธเราอย่าไปเห่อ ปีใหม่นะปีใหม่วันใหม่เดือนใหม่ต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นแต่เพียงสมมุติที่วันมันเพิ่มขึ้นมา วันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวัน ก็เป็นสมมุติที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวัน อาตมาภาพก็ จับใจความตรงนี้แล้วก็มาพิจารณาว่าเออมันก็ใช่นะ คนเรานะก็ไปหลงในสมมุติที่มันบัญญัติขึ้นมา มาพิจารณาเป็นธรรมะนะแต่แขนงไปก็พิจารณาได้ว่าโอ้ปีใหม่นะฝรั่งก็บอกว่าวันที่หนึ่งมกราก็เป็นปีใหม่นะคนไทยก็บอกว่าสงกรานต์นะสิบสามเมษาก็เป็นปีใหม่ คนจีนก็บอกว่าตรุษจีนนะปีนี้ตรุษจีนก็อยู่แถวๆประมาณวันที่ ประมาณวันที่ห้ากุมภาหรือเปล่านะ ก็บอกว่าเป็นปีใหม่เอาอย่างนี้ อย่างนี้ก็มันก็ไม่ตรงกันนี่เข้าใจเลยว่า มันเป็นสมมุติแล้วสมมุติซ้อนสมมุติไปอีกเนี่ยเขาก็เอา ดาวนักกษัตริย์มาสมมุติอีกก็ไปสมมุติเป็นชวดฉลูขาลเถาะ อ้าว คน คนใช้ประโยชน์จากสมมุติก็ไปบอกว่าอ๋อปีนี้ไม่ดีปีนั้นดีปีนี้ชงกับปีนั้นปีนั้นชงกับปีนี้ จริงๆแล้วนะเรานะชงหรือไม่ชงอะทุกวันนั่นแหละ เราทำความดีก็แก้ชงทุกวัน เราทำความชั่วก็ชงมันทุกวัน ดังนั้นก็ให้เข้าใจว่าวันเดือนที่มันผ่านไปนะมันเป็นสมมุติที่คนบัญญัติขึ้นมาแต่ไม่ใช่ว่าการที่นะปีนี้วัดวัดเรางดสวดมนต์ข้ามปีนี้จะหมายความว่า เราจะ เราจะบอกว่า อ่ามันไม่ใช่วิถีพุทธมันเป็นสมมุติ เราหลงสมมุติไม่ใช่ อ่านะที่วัดนี้ปีนี้เนี่ยที่งดสวดมนต์ข้ามปีเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็งดไปอีกสักหนึ่งปีปีที่แล้วก็งดปีนี้ก็งด แต่ว่าการที่เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนบอกว่าเออการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยมัน มันอาจจะไม่ใช่ การ การ สิ่งที่พระพุทธศาสนาสอน เพราะศาสนาสอนให้ให้อยู่ให้เข้าใจสมมุติให้อยู่เหนือสมมุติ อาตมาภาพเนี่ยมาพิจารณาว่าสมมุติเนี่ย สมมุติที่บัญญัติมาว่าเป็นปีที่มันเปลี่ยนไปทุกๆปีเนี่ย เราเอามาใช้ประโยชน์ได้ เรามาใช้ประโยชน์ได้ คือถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีโรคระบาดเราก็มาใช้ประโยชน์ให้ญาติโยมมาสวดมนต์ข้ามปี โดยเฉพาะที่นี่ก็ ไม่ได้สวดตะพึดตะพือสวดไปห้าชั่วโมงหกชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้น ก็เน้นสวดนิดนึงแล้วก็ให้นั่งสมาธิแล้วก็ภาวนาแล้วก็ฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม โดยเฉพาะ มีประโยชน์ก็คือให้โยมได้สู้กับนะนิวรณ์ นิวรณ์คือความง่วงนะหรือว่าทุกข์หรือว่าเวทนาก็คืออากาศที่หนาวต่างๆเหล่านี้เนี่ยเนี่ยเราใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์เราใช้การการขึ้นปีใหม่ให้เป็นประโยชน์การสวดมนต์ข้ามปีนะให้เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมสร้างเสริมให้ญาติโยมเนี่ยมีสมาธิมีสติปัญญามีสมาธิ มากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้ว่าสวดเป็นการอ้อนวอนบวงสรวงไหว้วอนอินพรหมยมยักษ์สวดตะพึดตะพืออย่างนั้นสวดให้มันเป็นไสยศาสตร์ไปไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นสวดให้เป็นไสยศาสตร์ไปเราก็เท่ากับว่าเราไปลดทอนลดทอนคุณค่าของพระธรรมของพระพุทธเจ้าเอามาเนี่ยเอามาลดลดค่าของท่านจากความเป็นพุทธผู้รู้เนี่ยลงมาเป็นเพียงเทพที่จะดลบันดาลความร่มเย็นเป็นสุขหรือว่า เ, เงินตราให้เราซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเนี่ยอยู่เหนืออยู่เหนือเงินตราอยู่เหนือโชคลาภอยู่เหนือจากโลกธรรมแต่เราไปดึงท่านลงมาให้ดลบันดาลเงินตราดลดลบันดาลโชคลาภดลบันดาลโลกธรรมให้เราเนี่ยเท่ากับว่าเราดึงท่านน่ะลงมาต่ำกว่าสิ่งที่ท่านสอนซึ่งอันอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ที่วัดก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ทำถ้าจะเป็นเทวนิยมไปหรือเป็นโพธิสัตว์นิยมไปหรือว่าจะเป็นคาถาอะไรอินพรหมยมยักษ์นาคครุฑอะไรต่างๆเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าดึงท่านให้ลงมาต่ำเพราะว่าท่านอยู่สูงแล้วอยู่สูงแล้วอยู่เหนือโลกอยู่เหนือสมมุติแล้วไอเรามาใช้สมมุติแทนที่จะใช้สมมุติเพื่อที่จะให้รู้เท่าทันความยึดความถือนะเราไปใช้สมมุตินะในในความยิ่งหลงเข้าไปใหญ่หลงสมมุติแล้วก็หลงกิเลสไปใหญ่อันนี้อย่างนั้นน่ะก็ไม่ควร แต่ว่าถ้าจะใช้สมมุติ <coughs> ใช้สมมุติว่ามันเป็นปีใหม่เอามานั่งสมาธิ <coughs> ร่วมกันมาเรียนรู้กายใจเราร่วมกันอย่างน้อยๆก็เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานไว้แล้วว่าจะทำความดีคิดดีพูดดีทำดีอะไรบ้างในปีที่แล้วเราทำได้มากกี่มากน้อย <coughs> และปีนี้เราจะพัฒนาเพิ่มพูนไปยังไง อ้าวทำไม <coughs> ทุกปีเราอธิษฐาน ให้ขยันทุกปีเลย แต่ว่ามันก็ยังขี้เกียจอยู่ เราก็มาดูว่าที่ขี้เกียจเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่เห็นคุณของความขยัน หรือยังไม่เห็นโทษของความขี้เกียจ หรือว่าอะไรทำไมมันถึงวนอยู่อย่างนั้นกิเลส สมมุติว่าจะอธิษฐานเลิกดื่มเหล้า อ้าว อ้าวปีนี้ก็ทุกทีทุกปีก็อธิษฐานเลิกดื่มเหล้า แต่ทำไมปีนี้ก็ มาวนกลับมาอยู่ที่เรื่องเดิมอีกเนี่ย เป็นเพราะอะไรทำไมเรา ไม่รู้เท่าทันกิเลสของเรา หรือว่าอธิษฐานว่า ปีที่แล้วก็อธิษฐานว่าจะเลิกเจ้าชู้นะ ปีนี้ทำไมถึงยังทำไม่ได้ ก็มาเรียนรู้ตัวเรา นั้นวัดเนี่ย ไม่ใช่ที่ของคนที่ บริสุทธิ์เพียบพร้อมแล้วถึงจะเข้าวัดไม่ใช่ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีข้อบกพร่อง <coughs> ทุกคนแล้วล้วนแล้วแต่มีข้อเสีย บางคนขี้โกรธ บางคนก็เจ้าชู้ บางคนกินเหล้า บางคนก็ขี้เกียจ บางคนก็ทุกๆอย่าง วัดก็เหมือนโรงพยาบาล แต่เป็นที่ที่เราจะมาแก้ไขนะปรับปรุงตัวเรา คราวนี้การแก้ไขปรับปรุงตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่ที่เราจะไปอธิษฐานลอยๆ เรามานั่งสมาธิกำหนดจิตดูที่ตัวเรา สิ่งที่เข้ามากระทบ สิ่งที่เราเผลอ เราเผลอไปตอนไหน เรากระทบอะไร เราปล่อยวางอะไรไม่ได้ มันจึงเป็นกิเลสให้มาตามหลอกหลอนเราเนี่ยทุกปี เราต้องมาอธิษฐานใหม่ทุกปี ทุกปี ทุกปีเนี่ย อันนี้เราจะได้ประโยชน์เพราะว่าแก้ไขไปที่จิตใจกลอุบายของจิตมายาของจิต อ้าว ก็เท่ากับว่าเราได้ใช้สมมุติในปีใหม่ให้เกิดประโยชน์ อ่า วันนี้โยมมาทำบุญก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ตั้งใจนะ คิดดีพูดดีทำดี โดยเฉพาะดีที่สูงสุดก็คือดีเหนือดี ก็คือประพฤติปฏิบัติธรรม อ่า เจริญพร